สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทอดพระเนตรวิดิทัศน์สารคดีเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย เวลา 19:23 นาทีวานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังทำเนียบเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยถนนวิทยุ ในการนี้นายอัลสันเจมส์มัคคินนัน เอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย นายพอลสตีเฟนอัครราชทูตและรองหัวหน้าคณะผู้แทนทางการทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยและคู่สมรส พันโทนิโคลัสโบเมอร์รักษาการผู้ช่วยทูตทหารและคู่สมรสรวมทั้งเจ้าหน้าที่การทูตและเจ้าหน้าที่ประจำสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธีนายอัลสันเจมส์มัคคินนันเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยกล่าวถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึกและอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลียแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โอกาสนี้ทอดพระเนตรวิดิทัศน์สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลียซึ่งสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดทำขึ้นเพื่อฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียครบ 69 ปีโดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารณคิงสกูลหรือโรงเรียนคิงเขตพารามัตตานครซิดนีย์และวิทยาลัยการทหารชั้นสูงณวิทยาลัยการทหารดันทรูนกรุงแคนเบอร์ราเครือรัฐออสเตรเลียที่นำภาพเหตุการณ์ในอดีตและบทสัมภาษณ์ของพระสหายร่วมชั้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอาทิพลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียคนปัจจุบันพลเอกเซอร์ปีเตอร์คอสโกรฟอดีตผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียคนที่ 26 และพระสหายร่วมชั้นที่ปัจจุบันมีบทบาทสำคัญในกองทัพและรัฐบาลออสเตรเลียนอกจากนี้วิดิทัศน์ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจของพระบรมวงศานุวงศ์ด้านความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลีย สำหรับสารคดีเฉลิมพระเกียรตินี้จะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆช่วงข่าวในพระราชสำนักระหว่างวันที่ 16-18 กุมภาพันธ์ 2564 จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการภาพถ่ายการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปี 2505 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเครือรัฐออสเตรเลีย โดยเป็นพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมถึง 12 กันยายน 2505 ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีพระมหากษัตริย์จากต่างประเทศเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศจนก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อยอดเป็นโครงการความร่วมมือต่างๆจนถึงปัจจุบัน ส่วนพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ขณะทรงเข้าศึกษาวิชาการทหารตามที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยณเครือรัฐออสเตรเลียรวมทั้งการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการ ในฐานะพระราชอาคันตุกะของรัฐบาลออสเตรเลียในหลายครั้งด้วยทั้งนี้ประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียมีความสัมพันธ์ที่ดีและใกล้ชิดตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2495 ซึ่งจะครบ 69 ปีในปี 2564 โดยมีความร่วมมือครอบคลุมทั้งด้านการทูตการทหารการค้าการลงทุนและความเชื่อมโยงระหว่างประชาชนมีการแลกเปลี่ยนการเยือนของบุคคลระดับสูงระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง โดยประเทศไทยมีบทบาทสำคัญเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญของออสเตรเลียในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกรวมทั้งเป็นคู่ค้าที่สำคัญ โดยทั้งประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียจึงมุ่งรักษาและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีและมีความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมมาโดยตลอด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาประจำปี 2563 เวลา 20:48 นาทีวานนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒิในทางศิลปวิทยาสาขาต่างๆจำนวน 7 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาประจำปี 2563 ประกอบด้วยนางปิยนาถบุญนาค สาขามนุษยศาสตร์ นายวิจิตรศรีสะอ้าน สาขาศึกษาศาสตร์ นายสมศักดิ์ปัญหา สาขาวิทยาศาสตร์ นางสาวนริสาฟูตระกูล สาขาแพทยศาสตร์ นางพันนีปิติสุทธิธรรม สาขาแพทยศาสตร์ นายพิเศษลุมพิการนนท์ สาขาแพทยศาสตร์ และนายวรวิทย์เลาเรนู สาขาแพทยศาสตร์ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาประจำปี 2563
การยอมรับในผลงานใน ยินดี แล้วก็ ภูมิใจในความสำเร็จของท่าน ก็ เข็มศิลปวิทยาในการแสดง การยอมรับในผลงานใน ความตั้งใจในความ สามารถของท่านก็ขอแสดงความยินดีด้วยความจริงใจนะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียในโอกาสวันฟื้นฟูรัฐลิทัวเนียของสาธารณรัฐลิทัวเนียซึ่งตรงกับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 พณท่านนายกีตานัส นูเซดา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐลิทัวเนียกรุงวิลนีอุสในโอกาสวันฟื้นฟูรัฐลิทัวเนียของสาธารณรัฐลิทัวเนียข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลิทัวเนียสืบไปด้วยการสนับสนุนอันเข้มแข็งของท่าน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่ามิตรภาพและความร่วมมือที่มีอยู่ระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐลิทัวเนียทั้งในบริบททวิภาคีและพหุภาคีจะกระชับแน่นแฟ้นและเจริญงอกงามยิ่งขึ้นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองฝ่าย พระประมาภิไธย มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีพิเศษเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียครบ 69 ปีโดยวันนี้ขอเสนอเป็นตอนแรก
ไทยและออสเตรเลียมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมานาน ตั้งแต่ความสัมพันธ์ทางการทูตในระยะแรก จนถึงความร่วมมืออย่างกว้างขวางในปัจจุบัน มิตรภาพนี้ลึกซึ้งมากขึ้น เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เสด็จไปประทับอยู่ที่ออสเตรเลียนานถึง 6 ปีครึ่ง โดยทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ณราชวิทยาลัยนายร้อยทหารบกดันทรูน ทว่าการเสด็จพระราชดำเนินไปประทับครั้งนั้น ได้รับการบ่มเพาะเมื่อ 8 ปีก่อนหน้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเป็นพระราชอาคันตุกะพระองค์แรกที่เสด็จเยือนออสเตรเลีย
การที่พระราชวงศ์ไทยทรงสนพระราชหฤทัยในออสเตรเลียเป็นอะไรที่เกิดขึ้นครั้งแรก
ขอถวายการต้อนรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแห่งราชอาณาจักรไทย
In the past, you call Thailand or Siam a country in the Far East, but our country is not the Far East. It is the near North.
การเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้น มีจุดมุ่งหมายว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชจะทรงได้รับพื้นฐานที่ถูกต้องตามที่สองพระองค์ทรงคาดหวังจากสายสัมพันธ์ดังกล่าว
การเสด็จเยือนในครั้งนั้นบรรลุผล และไม่กี่ปีหลังจากนั้น สายสัมพันธ์ก็เริ่มต้นขึ้น ด้วยการเสด็จพระราชดำเนินถึงนครซิดนีย์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เพื่อทรงศึกษาณโรงเรียนเอกชนที่เก่าแก่ที่สุดในออสเตรเลีย
วันหนึ่งในการประชุมของโรงเรียน เราได้รับแจ้งว่าจะมีนักเรียนใหม่มาเรียน นั่นคือมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรไทย ผมรู้สึกเกรงใจในพระองค์ คุณน่าจะพอนึกออกนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้พบเจ้านายระดับสูง
พระองค์เสด็จมาประทับณแมคอาเธอร์เฮาส์ในปีพ.ศ. 2513 และผมเป็นหนึ่งคนที่ได้รับเลือกให้ถวายการต้อนรับ และช่วยให้การปรับพระองค์ในโรงเรียนง่ายขึ้น นี่คือนักเรียนใหม่ใหม่สำหรับออสเตรเลีย และชีวิตนักเรียนประจำในออสเตรเลีย ทรงเป็นเหมือนนักเรียนใหม่คนอื่นๆ ผมหมายความว่าทรงได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับนักเรียนคนอื่นๆ
ในวารสารของโรงเรียน กษัตริย์ในอนาคตทรงพระนิพนธ์ว่าคำว่าออสเตรเลียมิใช่เพียงแค่คำหนึ่งคำอีกต่อไป แต่นำมาซึ่งความทรงจำที่เกี่ยวกับต้นกำดอกวัตเทิลที่บานสะพรั่ง ฝุ่นผง อุทกภัย ชานเมือง แหล่งแร่ในถิ่นกันดารและชาวออสเตรเลีย
สิ่งที่ประทับใจผมมากคือความสนพระราชฤทัยในศิลปะ โดยเฉพาะดนตรี สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงเป็นนักดนตรีที่ยอดเยี่ยม พวกเราจะนั่งฟังพระองค์ทรงดนตรี นั่นเป็นสิ่งที่เราทั้งสองฝ่ายรักและไม่เคยลืม ผมมักจะบอกเพื่อนๆว่า พระองค์จะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เข้มแข็ง และจะทรงมีความมั่นใจตามแบบกองทัพ เพราะทรงได้รับการฝึกฝนจากดันทูน
และแล้วความบากบั่นก้าวต่อไปในออสเตรเลียของกษัตริย์ในอนาคตก็เริ่มขึ้น 4 ปีแสนทรหดในสนามฝึกสำหรับผู้นำทหารที่มีชื่อเสียง
สำหรับชายหนุ่มคนใดก็ตาม การเข้าศึกษาณราชวิทยาลัยนายร้อยทหารบกที่รู้จักกันในนามว่าดันทรูน ถือเป็นเรื่องที่น่าหวาดหวั่น
คุณจะถูกตะคอกใส่แล้วก็เดินแถวไปทั่ว แล้วก็ต้องหาวิธีใส่เครื่องแบบต่างๆกันเอาเองอะนะ
ราชวิทยาลัยแห่งนี้สอนคนหนุ่มให้รู้จักระเบียบวินัย แนะนำให้พวกเขารู้จักตนเองและผู้อื่น
ผมเริ่มเข้าเรียนที่นั่นปี 2515 ทันทีที่จบมัธยมปลายและไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการทหารนอกเหนือจากการฝึกในร้อยราวๆ1 ปีพวกคุณมาถึงที่นี่และทุกคนก็ดูเหมือนกันไปหมดเมื่อมาถึงเป็นครั้งแรกทุกคนต่างพูดว่าไหนรู้ไหมว่ามีมกุฎราชกุมารประทับอยู่ที่นี่ด้วย
อาจจะเป็นที่โรงอาหารในเย็นวันหนึ่ง ที่ผมได้พบพระองค์ครั้งแรก ผมจำได้ว่าคิดอะไรในตอนนั้นโอ้ ชายหนุ่มคนนี้อยู่ที่นี่กับเราในตอนนี้ ช่างน่าประหลาดใจซะนี่กระไร
หลังจากนั้นเราก็ตระหนักว่าไม่นะพระองค์ท่านเป็นหนึ่งในพวกเราทรงประทับอยู่ที่นี่เพื่อทรงศึกษาร่วมกับเรา
พวกเราถูกเตือนให้ปฏิบัติต่อพระองค์เหมือนที่ปฏิบัติต่อพวกเรากันเองดังนั้นจึงสำคัญมากที่จะไม่มองว่าพระองค์ทรงถูกแยกออกไปแต่ทรงเป็นส่วนหนึ่งของทีม
เมื่อเราได้รับการฝึกต่างๆฝึกแถวทหารฝึกการใช้อาวุธพระองค์ทรงเป็นส่วนหนึ่งในชั้นเรียนทรงเป็นหนึ่งในนักเรียนในร้อยนี่เป็นข้อปฏิบัติที่ทรงปฏิบัติตาม
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเหรียญที่ระลึกแก่ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครและพระราชทานเงินจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆแก่โรงพยาบาล 4 แห่ง ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา นายสุเมธตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานในพิธีมอบเหรียญที่ระลึกพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี แก่นายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์ผู้ตรวจราชการกระทรวง สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เพื่อมอบให้แก่ผู้ปฏิบัติงานช่วยเหลือเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ที่มาช่วยปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีผู้ติดเชื้อมากที่สุดในเวลานี้ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งเป็นประธานในพิธีส่งมอบห้องน้ำสำเร็จรูปเทคโนโลยี SCG แก่โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 9 ของจังหวัดสมุทรสาคร ศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่ 9 ซึ่งจะซื้อจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 จำนวน 30 ห้อง เพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด -19 จากนั้นได้เป็นประธานในพิธีส่งมอบเงินพระราชทานจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆแก่โรงพยาบาล 4 แห่งประกอบด้วยโรงพยาบาลสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครเพื่อนำไปพัฒนาห้องฉุกเฉินสำหรับรองรับผู้ป่วยโควิด -19 และผู้ป่วยฉุกเฉินอื่นๆโรงพยาบาลกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร เพื่อพัฒนาห้องผู้ป่วยหนักและห้องแยกผู้ป่วยติดเชื้อโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อนำไปปรับปรุงห้องผ่าตัดและระบบควบคุมอากาศปลอดเชื้อรวมทั้งจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็นมูลนิธิชัยพัฒนายังได้มอบน้ำมันเมล็ดชาพัดพัดแก่ผู้แทนโรงพยาบาลทั้ง 4 แห่งเพื่อนำไปประกอบอาหารให้ผู้ป่วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณพรวดีและคุณวราวิทย์นะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์สิริลาไปก่อน สวัสดีค่ะ